สวัสดีค่ะนักเรียนคุณครูอิสริยาสิทธิโสพลนะคะในวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ในวันนี้เรายังอยู่ในเรื่องของการหารนะคะซึ่งการหารในวันนี้นะคะเป็นการหาผลหารตัวตั้งสองหลักตัวหารหนึ่งหลักนะคะและคุณครูจะยกตัวอย่างให้นักเรียนดูสี่ตัวอย่างนะคะนักเรียนมาดูตัวอย่างที่หนึ่งนะคะยี่สิบเอ็ดหารด้วยห้าเท่ากับเท่าไหร่ นักเรียนแสดงวิธีทำนะคะวิธี ทำ ขีดสองเส้นนะคะแล้วนักเรียนก็ตั้งหารยาวยี่สิบเอ็ดตัวตั้งอยู่ข้างใน ตัวหารอยู่ข้างนอกนะคะตัวหารอยู่ข้างนอกยี่สิบเอ็ดอยู่ข้างในเขาเรียกว่าตัวตั้ง นักเรียนหาค่า ห้าคูณกับอะไรได้ยี่สิบ คุณครูตั้งให้นักเรียนดูนะคะห้า สาม สิบห้า ห้า คูณสี่เท่ากับยี่สิบ ห้า คูณห้าเท่ากับยี่สิบห้านักเรียนจะนำ ห้าคูณกับเลขอะไรคะอ่าห้าสามสิบห้าห่างกันเกินไปใช่ไหมคะห่างกันเกินไป ห้าสี่ยี่สิบ โอเคนะคะห้าสิบยี่ห้าสี่ใส่สี่ตรงเลขหนึ่งนะคะห้าสี่ยี่สิบแล้วทำไมคุณครูไม่เอาห้าห้ายี่สิบห้า ทำไมคุณครูไม่เอาไม่นำห้าห้ายี่สิบห้าเพราะ ห้าคูณห้ายี่สิบห้ายี่สิบเอ็ดลบยี่สิบห้าไม่ได้เพราะการลบต้องตั้งด้วยเลขที่มีค่ามากยี่สิบเอ็ดน้อยกว่ายี่สิบห้าใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นคุณครูจึงนำห้าสี่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดลบยี่สิบเศษหนึ่งตอบนะคะ ตอบ สี่ เศษ หนึ่งนี่คือตัวอย่างที่หนึ่งต่อไปมาดูตัวอย่างที่สอง ยี่สิบแปดหารด้วยเก้าเท่ากับเท่าไหร่ นักเรียนแสดงวิธี ทำขีดสองเส้นนักเรียนตั้งหาร นำยี่สิบแปดตัวตั้งอยู่ข้างใน แล้วก็นำเก้าเป็นตัวหารอยู่ข้างนอกนักเรียนหาเก้าคูณอะไรได้ยี่สิบแปด เก้า สามยี่สิบเจ็ด เอาใหม่เก้า เก้าคูณสองเก้าสองสิบแปด เก้าคูณสามเท่า ยี่สิบเจ็ด เก้าคูณสี่เท่ากับสามสิบหก นักเรียนจะนำเก้าคูณอะไรแล้ว มันใกล้เคียงกับยี่สิบแปด เก้า สอง สิบแปดห่างไกลเกินไปใช่ไหมคะ เก้า สาม ยี่สิบเจ็ดใกล้เคียง เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด ทำไมคุณครูไม่นำเก้า สี่ สามสิบหกเพราะสามสิบหกมากกว่ายี่สิบแปดลบไม่ได้นะคะยี่สิบแปดลบสามสิบหกไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเก้า สาม ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดลบยี่สิบเจ็ดเหลือเศษหนึ่งข้อนี้ตอบ สาม เศษ หนึ่งนะคะสามเศษหนึ่งมาดูตัวอย่างที่สาม วิธี ทำ ขีดสองเส้นนักเรียนตั้งหางยาวนำสิบห้าอยู่ข้างใน สองอยู่ข้างนอกเป็นตัวหารอันนี้เขาเรียกตัวตั้ง สองคูณอะไรได้สิบห้า ไม่มี สองคูณสี่เท่ากับแปด สองคูณห้าเท่ากับสิบ สองคูณหกเท่ากับสิบสอง สองคูณเจ็ดเท่ากับสิบสี่ สองคูณแปดเท่ากับสิบหกนักเรียนจะนำสองคูณอะไรคะที่มันใกล้เคียงกับสิบห้า สองคูณเจ็ดใช่ไหมคะสองเจ็ดสิบสี่ทำไมไม่นำสองแปดสิบหกล่ะคะ สองแปดสิบหกเพราะสิบห้าลบสิบหกไม่ได้นะคะอ้าวก็เหลือเศษหนึ่งข้อนี้ตอบ เจ็ด เศษ หนึ่งนะคะมาดูตัวอย่างที่สี่นะคะวิธี ทำขีดสองเส้น ตั้งหาร สี่สิบหารด้วยหกเท่ากับเท่าไหร่นักเรียนนำสี่สิบอยู่ข้างใน นำหกอยู่ข้างนอก หกคูณอะไรได้สี่สิบ หก หกสี่ ยี่สิบสี่ หก ห้า สามสิบ หก หก สามสิบหก หก เจ็ด สี่สิบสอง นักเรียนคิดว่าน่าจะเป็นหกคูณอะไรคะ หกคูณหกใช่ไหมคะหก หก สามสิบหก ทำไมคุณครูไม่เอาหก ห้า สามสิบ ก็เพราะมันห่างไกลจากสี่สิบมากเกินไป และทำไมคุณครูไม่นำหกคูณเจ็ด สี่สิบสองก็เพราะว่าสี่สิบลบสี่สิบสองไม่ได้การลบต้องตั้งด้วยเลขที่มีค่ามากนะคะ สี่สิบลบสามสิบหกเหลือ สี่นักเรียนก็ตอบ ขีดสองเส้นหก นะคะข้อนี้ตอบหก เศษ สี่ เป็นคำตอบสุดท้ายนะคะทีนี้ถึงเวลากิจกรรมของเรานะคะกิจกรรม ปกสีม่วงนะคะหนังสือคณิตศาสตร์ปกสีม่วง นักเรียนทำหน้าที่ปกสีม่วงนะคะ ทำหน้าที่สิบเอ็ด ทำหน้าที่ หน้า สิบเอ็ดนะคะส่วนกิจกรรม ปก สี ขาวนะคะคณิตศาสตร์แบบฝึกหัดเล่มปกสีขาวจะเป็นหน้าที่ เจ็ด แปด เก้า สิบ นะคะหน้าที่ หน้า เจ็ด แปด เก้า สิบนะคะ สำหรับการหารด้วยตัวตั้งสองหลักตัวหารหนึ่งหลักในวันนี้และในวันนี้เป็นการหารแบบมีเศษก็คือหารแบบไม่ลงตัวถ้าหารลงตัวจะมี เศษเป็นศูนย์ถ้าหารไม่ลงตัวจะมีเศษเป็นตัวเลขนะคะการเรียนรู้ของเราในวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ